อันนี้เสื้อสอยดาวจากบ้านเข้าชัยภูมิ จะใส่ได้บ่แม่ใส่เบิ่งก้อนนะนะ
โอ้สงสัย
ว้าสีสวยแท้แม่
คือสวยแต่ว่าแบบสวยจังเลยเนาะ
สวยนะสิ
เออเป็นเสื้อคลุมได้ ลองสวมมึงดูใส่ได้บ่แม่วะ
ใช่บ่ได้แม่กันยาเอาเลยเนาะ
สียาจังไดผ้ามันบ่ได้เพื่อยา
โอ้นี่ไงนี่ไง
<laughs> ก็ไปซื้อตัวใหม่โลดสิยาอีหยัง
โอ้ยไม่ชอบชอบไม่ชอบชอบ
เบิ่งหน้าหลานแม่นี่
ไอ้มึงซะสิ
มันน่าจะพอดีกับอรนุชเนาะ ไม่เนาะ
ว่าบ่ลงไหม
<laughs> ใส่ ใส่
ลงก็กันลุ้น
<laughs> ใส่บ่ได้
รู้แต่ตัวใดก็พอดีพอดีนะ
สวยจังเลยเนาะ
ได้อยู่ดอกก็เอาตีกระดูกมึงดูมันเป็นเสื้อคลุมแหมมันก็ใส่ทรงนี้ล่ะ เออแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> แต่หันหน้ามาเบิ่ง
เออแม่แหละไปอยู่ข้างๆเลย
ได้สองตัวอีกตัวนึงสิไปให้อัน ยายคำ ตัวนึงยายคำน่าจะใส่ได้
ใส่อีหยังล่ะของมีคำ
เอาคืองามแท้แหม่ หันหน้ามาเบิ่งดู
งาม อ้าวสิ้นสีชมพูแม่คือบ่มีสินะ
ใส่เบิ่ง เอาสีม่วงแม่หันเด้
ฮะ
โอ๊ยอะไร อะไรแล้ว อะไร
หลานไม่ก็ได้
มันเป็นอะไร โอ้ย
เนี่ยทรงมันสวยนะนี่โอ้ยเสื้อผู้ใดวะคือสวยแท้
เออ เอาก็ได้นี่เดี๋ยวมันก็ใส่ได้อยู่แม่ก็ลดหุ่นแหละ บ่ลดหุ่นก็บ่ได้ใส่แล้ว <laughs> หลานก็หัวขวัญใส่สิ้นเด้
บางเนี่ยหนังเอเล่อยู่หนังเอเล่
สิ้นแม่เด้ซิ่นไหม
สิ้นเขียวนะบ่
ซิ่นไหมแม่เลือกสีเขียว
นี่ไง
ยายคำบอกว่าแม่เป็นตาใส่สีฟ้างามบ่ซั่น
ไม่ชอบเขียวลูก
แม่เอาสีเขียว สีฟ้าให้ยายล้อมอันนี้จากวัดสากำแพงใหญ่ มันต้องหันทางนี้เออมันจะเห็นสีฟ้าพื้อออกดูให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่
โอ้ยแห่งยานั่น
ฮะ
ยาไม่คำเอาวันตัวนี้สิตาย
เอาบ่แม่นผืนสีน้ำตาลบ่ที่แม่อยากได้นะ
คือไรเพิ่นเอานะแนน
นั่นว่าผืนสีน้ำตาลนะแม่อยากได้เพิ่นว่าเพิ่นก็มักคือกันก็เลยว่าให้สีก่อนนั่นน่ะ
เออนี่แหละไม่ชอบสีเขียวนี่ฮู้
บ่ งามเด้ล่ะเพิ่น โอ้ย
เออไล่อันนั้นพอดีเลยผืนนั้นน่ะ
ได้นี้ติ
ฮะ
ที่แนนซื้อมาให้
เออ
ไล่ไดโฮนะ
อันดี
ไดโฮ
เอ้ยลูกหนาน
เออนี่เขาเอานี่ไว้เย็บริมไว้เนาะ
โอ้ยแม่มันหมางแล้วหลานเจ้านะ
ไป
เปิดประตูแล้ว โอ้ยวุ่นวายไปนอนก่อนนะทุกคน
เบิ้ง